ทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พบกับช่องถนอมศักดิ์เงินร้อยแล้วครับวันนี้ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเป็นการแช่ดีกว่านะครับเนาะ เป็นการแช่นะครับ วิธีการหุงข้าวเหนียวครับผม นะครับ การหุงข้าวเหนียวโดยที่เราบ่ต้องมาแล้วครับผมบ่ต้องมาเลย เอาใส่ถุงตักใส่หม้อจัดการเลยครับ นะอ่ะเดี๋ยวไปชมวิธีกันครับว่าเขาเฮ็ดแบบไหนเนาะครับเนาะนะครับ ผมอ่ะมาเบิ่งกันเลยครับ โดยที่เราบ่ต้องมาด้วยครับเด้อ นะครับ แต่ผมใส่วิธีใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้า หุงเอาเลยครับ นะฮะ ตักใส่เลย เป็นข้าวเหนียว นะครับบ่ต้องมาให้เสียเวลาแล้วครับนะ ผมใส่ เราแต่ถ้าจะมักหน่อยมักหลายนะครับเด้อผมก็จะเอาประมาณสัก สามแก้ว สามแก้วนี่แหละ พอได้กินกับลูกสาวนะครับ ประมาณนี้ครับ สามแก้ว สามแก้ว ก็แล้วแต่ความ หลายความหน่อยนะครับเด้อ นะครับแต่หลายๆหลายๆผมยังไม่เคยท่านเคยหุงนะครับ ถ้าผมจะเคยหุงประมาณสามแก้วนะประมาณนี้แหละมาทีนี้เราไปใส่น้ำกันเลยครับ ใส่น้ำกันเลย นะครับ เศร้าๆนะครับเศร้าๆเศร้าๆน้ำเขา เหมือนกับเฮา ปกตินี่แหละครับ แล้วก็เฮาหุงข้าวเจ้าแล้วนะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เศร้าๆล่างๆล่างๆเขานะครับ นี่ ครับผม เอาออกครับน้ำน้ำเศร้าเขา น้ำเศร้าเขา ล้างแล้วเขาก็เทออก นะครับ ก็ประมาณนี้ที่นี้นี่นะครับเทคนิค ในการใส่น้ำนะครับเด้อนะครับในการใส่น้ำ ใส่ให้ท่วมเข่าประมาณเล็กน้อยครับ ให้เหนือเข่าประมาณเล็กน้อยนะครับเด้อคำว่าเล็กน้อยก็ แค่ให้มันท่วมเม็ดเข่านะครับเด้อ ถ้าใส่หลายกว่านี้แล้วเลยครับเป็นข้าวโจ นะครับปั่นบ่ได้เลยผมจะใส่เนี่ยฮะเห็นป่ะครับ ก็เห็นเม็ดเข่าอยู่ครับ นะครับประมาณนี้แค่ให้ท่วมเม็ดเข่านะครับเด้อนะครับ แค่ให้ท่วมเม็ดเข่านะครับประมาณนี้เลยครับ นิดนิด แต่มันหน่อยไปนะครับ น้อยไปถ้ามันแข็งนะครับเราก็มีวิธีแก้นะครับถ้ามันแหลวเราบ่มีวิธีแก้นะครับ แค่ให้มันถ่วมเม็ดเขานะครับนะ บาดนี้ เดี๋ยวผมเช็คมันก่อน อีกอีกนิดนึง อืม นะครับ เอาละ เราจะมาเบิ่งผลงานกันนะครับเด้อ นะครับเราก็ใส่หม้อหุงข้าวเลย นะครับ นะครับแค่ให้ถ่วมเม็ดข้าวนะครับเด้อ บ่ต้องบ่ต้องใส่หลายนะถ้าเป็นข้าวเจ้านี่เขาจะเอาขอมือนึงนะครับ จากเม็ดข้าวมาเนาะอันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ บ่ต้องเสียเวลาหนึ่งบ่ต้องเสียเวลามาข้าวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเนาะ พอดีป่ะโอเค นะครับ มันถ่วมเม็ดข้าวนิดๆโอเคครับปิดฝาแล้วก็เสียบปลั๊ก จวดจาดได้เลยครับกด นะครับเอาละครับ เรามาลองเบิ่งกันครับว่ามันจะพอดีป่ะนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามครับมาบัดนี้ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับบัดนี้ หลังจากที่ มันดีดมันดีดมากนะครับเด้อ หลังจากที่เขากดไปแล้วมันดีดขึ้นมาเขาดีดขึ้นมาแล้วครับเขาก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับเนาะ นะครับทิ้งไว้สักสิบนาทีอ่ะมาลุ้นกันครับว่า ข้าวเหนียวด้านในนะครับ จะเป็นจังไดนะครับเนาะพอดีบอนะครับหรือแข็งไปยิ่งใดนะครับอ่ะมาเปิดรุ่นไปพร้อมกันนะครับมาลองเบิ้ง จวดจัด ครับหน้าตาก็สีออกมาประมาณนี้ครับ นะครับ ผมสิลองตักเบิ้งเด้อ นะครับ โอ้โห นี่ครับ อ่าเอามาลองปั่นเบิ้ง นะครับว่ามันพอดีป่ะ นะครับ อ่า ทอดหมูใส่ไปจักบาทเบื้องเรียบครับนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ นะครับเด้อ นะครับลักษณะสิเป็นประมาณนี้สว่างสว่างจังหน่อยนะครับ โฟกัสประมาณนี้ครับ นะครับผมจะลองปั่นเบิ้ง โอ้โหสุดยอดเลยครับ พอดีเป๊ะครับผมนะฮะ พอดีเป๊ะเลย นะครับบ่ต้องเสียเวลามาให้ข้ามคืนอีกแล้วครับเนี่ย นุ่มอ่อน นุ่มอ่อนนะครับนะครับ ข้าวเหนียว เดี๋ยวมาลองจวดจาดบ้างนะครับ ครับผมเนี่ยฮะ อืมอืม ประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีครับหม้อข้าวดีสิบห้านาทีทิ้งไว้อีกประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้อ่าครับ ได้กินแล้วครับบ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเสียเวลามาเขาข้ามคืนนี่แล้วครับตักใส่หม้อหุงข้าวเลยครับตรวจจาดเลย ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะนะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการ หุงข้าวเหนียวนะครับใส่หม้อหุงข้าวหุงนะครับพอดีเป๊ะครับ ให้น้ำท่วมเขาเล็กน้อยนะครับเด้อ บ่ต้องใส่หลายแต่ใส่หลายไม่ใช่แล้ว ครับผม ก็ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ